สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ช่องของเราพาท่านผู้ชมสัญจรมาดูผู้ร้ายอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็ คลิปก่อนเราเคยพาท่านผู้ชม มาชม นะครับต้นไม้ ที่มากไปด้วยผู้ร้ายนะครับก็คือนกกระจอก ที่นะครับซึ่งปกติก็หากินอยู่ตามบ้านของเรานี่แหละครับ แต่ว่าณตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะครับเขาไม่อยู่ตามบ้านแล้วมาอยู่ตามต้นไม้ครับท่านผู้ชมครับ เต็มไปหมดเลยนะครับสังเกตไหมครับเดี๋ยวผมขยายให้ดู โน่นเยอะแยะไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับตามกิ่งไม้ เขาก็มานอนอยู่ที่ต้นไม้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับนี่อยู่ใกล้ๆกระโดดไปกระโดดมา ตอนนี้2 ทุ่มนะครับท่านผู้ชมครับ นี่สบายสบายเขาเลย ครับ ท่านผู้ชมสงสัยเห็นกล้องไปใกล้ๆกลัวครับกระโดดหนีเป็นแถวเลย ครับนี่อยู่ใกล้ๆครับท่านผู้ชมครับนี่ประมาณ2 ทุ่มแล้วนะครับเวลาขณะนี้ นอนกันสบายเลย นะครับ โน่เยอะแยะไปหมดนะครับท่านผู้ชม เป็นร้อยๆตัวครับอยู่ต้นเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ อยู่ข้างบนก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้อยู่ กิ่งไม้ นะครับ นู่นครับ นี่เวลา2 ทุ่มแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาดูทางกิ่งนี้อีกครับท่านผู้ชมครับมาดูเลยเอานี่ก็เยอะแยะเหมือนกัน นะครับ ในขณะที่ถ่ายทำบางทีก็ถ่ายมาใส่กล้องผมด้วยนะครับท่านผู้ชม โน่น นะครับหลับสบายสบาย อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับท่านผู้ชมครับ นี่ เต็มไปหมดครับท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆนี่ก็มี คุณนกกระจอกครับ ถ่ายปุ๊บออกมาเลยเมื่อสักครู่นี่ครับท่านผู้ชม หลับสบาย แม่ถ่ายเว็บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็โดนหัวผมจนได้เลย ครับ ท่านผู้ชมครับมาดูผลงานของเขานะครับ ผลงานนะครับรถสีดำจอดอยู่ตรงนี้ นะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอ้โหหัวรถ นะครับ ไม่ต้องให้หลวงพ่อเจิมให้แล้วครับท่านผู้ชมครับ แต่เป็น นกกระจอกเจิมให้นะครับขาวทั้งคันเลยครับท่านผู้ชม อ้าวสำหรับท่านที่จะมาจอดรถจอดรานะครับก็ ดูด้วยนะครับท่านผู้ชม จอด ห่างๆนกกระจอกพวกนี้บ้างก็จะดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถของท่านจะเลอะเทอะหมดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เป็นปั๊มปตท.หน้าเซเว่น ที่อยู่แถวแถว ศาลายา อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมนะครับท่านผู้ชมครับ มีอยู่ใกล้ๆก็มีครับท่านผู้ชมครับ เต็มไปหมด นะครับ ทางช่องของเราก็ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ ระวังในการจอดรถด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามีผู้ร้ายแอบ หลบซ่อนอยู่บนต้นไม้นะครับบรรดานกกระจอกทั้งหลายเหล่านี้แหละครับท่านผู้ชม ก็ทำให้รถมี ความสกปรกไปด้วยครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็อยู่ใกล้ๆนิดเดียวนี่ครับท่านผู้ชม ปิดหน้าปิดตาอยู่ตรงนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามชม ในคลิปของเรานะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ